สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่ปางช้างอยุธยาอีกเหมือนเดิมครับผม อืมอ่ะพาไปดูช้างกัน ไปให้อาหารช้างกันไปเร็วมา มาทางนี้
ไปให้อาหารช้างก่อนลูกไป
อืออืออือไปให้อาหารช้างกันก่อนเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 มาหาแม่มาเร็วเร็วพี่ช้าง
วันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับผม ดูต่อแถวกันขึ้นช้าง เออใช่ใช่แถวขึ้นรอช้าง รอขึ้นหลังช้างครับ
ใช่เลย
บิ๊กบิ๊กเดี๋ยวแป๊บนึงลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ขยับเอาอืม
น้องใหญ่เกิน
นี่
เอาเอา
บิ๊กอย่าเพิ่งอย่าพ่นน้ำลูกบิ๊ก
เออ
บิ๊กบิ๊กอย่าพ่นน้ำ
เออ ชอบของชอบ โอ
บิ๊ก้ บิ๊กไม่พ่นสิลูก งาสวยมากเลยหิวน้ำมั้งเนี่ย
อืม
พี่บิ๊กอย่าพ่นน้ำสิลูกพี่บิ๊กไม่พ่นนะลูกกินได้ พี่เขาอายุกี่ปีแล้วคะพี่
สามเก้าครับ
โอ้เท่าฉันเลย
อันนี้สี่สิบครับ
สี่อ๋อนี่สี่สิบนะ ข้างหน้านี่สี่สิบแล้ว
สี่สิบอายุเท่าฉันเลย
อายุอะ
อายุเท่าแม่เลยช้างเนี่ยบิ๊กบิ๊กเกิดเดือนอะไรบิ๊กบิ๊กเกิดเดือนอะไรลูกอ่ะทักทายกันโอ้โหนี่ใหญ่กว่าอีกแล้วว่าบิ๊กใหญ่
โอ้
กันครับสามกัน
เท่ากันนี่งานนี้สวยอะ
เหรอ
กันหมดครับไอ้สามตัวเนี้ย
นี่สวยไง งานสวยเหมือนกัน
รุ่นเดียวกันหมดเลยใช่ไหม
รุ่นเดียวกันหมดครับ
เออ
คนใหญ่เจอกัน
ขยับซ้ายหน่อยคุณ
แบบไหนครับ
ขยับมา
ไม่อยากซ้ายเหรอ
เคฟ
เออ
โอเค
เหยียบเหยียบหลังช้างเลยนะครับ
โอเคค่ะ
ยังไม่ยัง
เฮ้ย
คนใหญ่เจอกัน เขามีดื้อมั้งไหมคะพี่
มันก็มีดื้อกับคนอื่นครับ
เออ
หรอ
มันก็ต้อง
เวลาเราไม่อยู่เขาก็คว้างคนอื่น
ฟาดคนอื่น
อ๋อ
ฟาดงวงฟาดงา งาเขาสวยอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวครับ
หล่อนะเนี่ย ได้ยินไหมเนี่ยบิ๊ก
ได้ยินไหมเบ๊ก
หล่อเปล่า
ได้ยินเปล่า
เออ
ฮะแต่จะเอวฟันอีก
บิ๊กโดนรับสั้นอีกแล้ว
ไปรอบละยาวหลายรอบแล้วครับเดี๋ยวก่อน
โอ้เหนื่อยอะ
เหนื่อยสงสารนะ บิ๊กกินกินอะไรไปยังเนี่ยบิ๊ก
ก็กินเรื่อยๆครับ
หรอ เมื่อกี้ไม่มีช้างท้องอยู่ตัวหนึ่งเขาโดนเบียดเขาหงุดหงิดเขายืนร้องไห้อยู่น่ะ
เออจะออกไปแล้ว
อยู่ในคอกอะ
จะออกไปแล้ว
ของของเราเล่นหนัง
จะออกไปแล้ว
ของฮอลลีวูดโตน
ท้องแก่แล้วมั้งน่ะ
ของเราเล่นหนังนอกอืมเล่นอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยของเรา
จะออกไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
หนังฮอลลีวูด
เขาจะออกไปแล้วว่าจะออกไปแล้วครับ
เรื่องตัวเนี้ยนะ อ๋อเขาเล่นหนังด้วย
รถ
โอ้หล่อนะเนี่ยเราเดี๋ยวเป็นพระเอกหนังเนี่ย
เปิดดู
ไหม
เห็นไหมโยนมองเห็น
เป็น
เห็นวัดไหม
ยอดปางปราสาทเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดึงดึง
ช่วงนี้รถก็จะติดหน่อยนึง
รถเยอะเลย
แดมแดม
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
จิ้ว
จะถึงที่พักแล้ว
เราถึง เรือหน่อยที่ปากแดง
อืมขอไปก่อนนะครับ
ไปกดดิ
รถตุ๊กตุ๊กตุ๊กกุ
น้องขายได้ครับ
ติชอบป่ะ
วิวสวยมากเลยครับผม
ขายแล้วครับ ให้น้องขายให้
เออ
โอ้ยลูกแม่
ร้อยร้อยร้อย
เออ
หาวหาวตุ่ม
ช้างยังต้อง รถยังต้องหยุดให้เลย
เจ้า
คนใหญ่คนโตเดินข้ามถนน
มาแล้ว
อุ้ยคางงาตัวนี้สวยมากเลย
เออ ขาวด้วย
ขาวแง่เลย
ขัดด้วยอืม
เดินเข้าไป เดินเข้าไป
อ่าเดินไปแล้ว
ช้างดุมหล่อ
อืมเดินเข้าไปเดินเข้าไป
ครั้งที่สองในการขึ้นหลังช้าง
อืมตัวที่สี่สี่โลกครับอืมอืมอืม
อืม บรรยากาศมุมสูง
อืมดตะกาจริงจริงเอ้ยช้าใครเนี่ยตาช้าง
อืม ช้าง กี่เชือกเลยทั้งหมดเนี่ยดูนะ
เรียบร้อยครับ
ไอ้เด็กตกแล้ว
อ๋อระวังโทรศัพท์นะอุ้ยลูกเดินเสียวจังเลย
จะถึงแล้วจะถึงที่ลงแล้ว
ได้แล้ว
อืม
จึง
งาสวยมากเลยตัวนี้ เชือกนี้
สวยสิ
จึง จึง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 
มาแล้ว
จึง
อุ้ยจะเบียดกันเกินไปอะพี่ดูเดี๋ยวเคยยืนเบียดกันเกินไป
จึง
ไอตัวขวาเนี่ยมันท้องมันมันมายืน
ถึงแล้วจะถึงแล้ว จะถึงที่ลงแล้ว
ถึง ถึงแล้วจะถึงแล้ว
ต้องรู้งานนะเนี่ย เนี่ย
ถึงแล้ว
หล่อไม่ได้เลย
สุดหล่อสุดหล่อขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ในการมาเที่ยวขึ้นหลังช้าง ที่ปางช้างอยุธยาก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ。